Hello Hello ทุกคนหลังจากที่ตอนที่แล้ว G-หล่อได้ใช้กระบวนท่า I am G Man ไป แล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่า G-หล่อจะสามารถช่วย Juggernaut Astro Toilet ได้ไหม และชะตากรรมของพี่สาวมันจะเป็นยังไง ไปหาคำตอบกัน ไปดู นี่ไงล่ะกระบวนท่า มันมีชื่อว่า Atomic ใช่ไหม I am Atomic ไอพี่สาวมันยังไม่ตุยอีกทุกคน โอ้แต่ดูสภาพ G-หล่อคือหมดพลังไปเลยนะ ใช้ I am G Man ไปหนึ่งที เฮ้ยโอเค พี่เท่กับพี่โป้งเหน่งมาช่วยแล้ว แข็งใจไว้ G-หล่อ โอ้ยโซไอไซเลนมันยังอยู่ อุ้ย
You're not using the X18 correctly.
โอ้ คือแคปชั่นผมใช้ X18 ไม่ ถูกต้อง
If you use X18 again, it will kill you. Frequent use of X18 kills the core.
โอเคเอาอาวุธของนายคืนไป ฉันทำพังนิดหน่อย
A special possessor is needed. A robot, a gun, or a staff.
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
Or a staff.
ไม้เท้า ขวานเปลี่ยนเป็นไม้เท้าได้ เป็นไม้เท้าที่สามารถเอาพลัง X18 ออกมาได้อุ้ย กำลังลุ้นอยู่เลยว่า G-หล่อมันจะรอดไหม พี่ผามิติมาช่วยได้ทันนะ มิวตรงมิวแทนอะไรมาที่พามิติไปตรงไหนเนี่ย น่ากลัว โปรเจกต์ที่ยังไม่เสร็จ เหมือนจะมาฐานอุ้ย เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ต่อยเฉียดหัวพี่โป้งเหน่งไป อันนั้น Speaker Woman นี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ช่วยพี่เท่แล้ว เอาไม่ใช่พี่เท่ที่โดนนี่หว่าเป็น cameraman ที่โดนอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ซอมบี้แมงมุม บทเยอะจัดทุกคนอย่าสู้เลยดีดีกว่า นี่เหมือนจะเป็นฐานทัพลับ เก่าของพวก Skibidi Toilet นะ อุ้ยดูดิ ทำไมมันน่ากลัวจังวะ เฮ้ย เอาพลังเอ็ก เอามาดูกันว่าตอนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะทุกคนคือในฉากแรกเลยเนี่ยมันก็จะเป็น ฉากของตอนที่แล้วใช่ไหม ที่ G-หล่อของเราเนี่ยใช้พลังI am G-Man ไปแล้วพอใช้พลังเสร็จปุ๊บเนี่ยคือพลังอานุภาพมันรุนแรงมากนะไอ้ Juggernaut Astro Toilet ก็ไม่รอดนะทุกคน โดนพลัง I am Atomic ไปคือ กลายเป็นเถ้าถ่านเลยพี่สามเนี่ยร่างของพี่สามก็กลายเป็นเถ้าถ่านแต่ยังมีพลังไอ้นี่ออกมาอยู่นะ เหมือนกับว่าพี่สามก็ยังไม่น่าจะตุยนะยังมีพลังไอ้ที่มันเป็นไม้เลื้อยของเขาได้อยู่อ่ะ แล้วจากนี้คือจีหล่อป๋าเป็นห่วงจีหล่อมาก จีหล่อเหมือนจะไม่รอดนะ เนี่ยดูแบบ หมดพลังสุดๆไปเลยพี่โป้งเด่งกับพี่เท่เป็นห่วงจีหล่อมากนะครับ ต่อมาโอ้ไอเด็กเวน ไอเด็กเวนไซเลนไททัน มันจะมาจัดการจีหล่อนะมันจะมาแบบเล่นทีเผลอนะแต่ดีว่า พี่ผามิติมา
You are not using the X18 correctly.
ทันเวลาพอดีแล้วพี่ผามิติก็บอกว่า
You use X18 again, it will kill you.
พวกนายเนี่ยมัน ใช้ X18 ผิดแล้วใช้บ่อยขนาดนั้นเนี่ยมันก็จะ
Use X18 kills the core.
ทำให้ตัวผู้ใช้เองตุยนะ มันจะทำลายแกนกลางของตัวผู้ใช้ แล้วพี่เทก็เอาอาวุธของพี่ผามิติคืนนะ
A special possessor is needed.
แต่ มันเป็นรูไงพี่เทก็เลยแบบ โทษทีนะฉันทำมันพังนิดนึง แต่ก็ดูเหมือนว่าพี่ผามิติก็จะไม่ได้ ว่าอะไรนะครับเนี่ยในขวานของเขามันก็จะมีพลังลูกกลมๆสีแดงนี่อยู่นะพลังลูกกลมๆสีแดง แล้วเหมือนกับขวานของเขามันไม่ได้มีอันเดียวนะมันมีอีกอันหนึ่งเขาเรียกขวานอีกอันหนึ่งออกมาจาก
Or escape.
อีกมิติหนึ่งนะ มาปุ๊บแล้วก็ใส่พลังสีแดงลงไป ปั๊บพอใส่เข้าไปปุ๊บจากขวานเนี่ยกลายเป็นไม้เท้าเลยแล้วไม้เท้านั้นเนี่ยก็เหมือนจะมีพลังในการดูดพลัง X18 ออกมาจากตัวผู้ใช้นะครับซึ่งก็ดูดออกมาจากตัว G หล่อได้ทันนะถ้าเกิดว่าดูดไม่ทันเนี่ย G หล่อของเราอาจจะตุยไปเลยก็ได้นะดีว่าพี่ผามิติเนี่ยมาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้ คือมาช่วยทั้งวาร์ปไอ ไซเลนไททันไปแล้วก็ ช่วยทั้ง เอาพลัง X18 ออกมาจากตัว G หล่อนะครับถ้าไม่ได้พี่ผามิตินี่คือเละ บอกเลย ตัว ตัวหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆเนี่ย พี่โป้งเหน่งเป็นคนบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยังไม่เสร็จ เนี่ยหลังจากที่พี่เท่โดนฉีดยาไปเนี่ยพี่เท่เห็นภาพหลอนหลายครั้งแล้วนะแล้วเนี่ย พอเขาเห็นภาพหลอนปุ๊บเขาจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะ ต่อยมั่วเลยเกือบโดนพี่โป้งเหน่งอ่ะดูหน้าพี่โป้งเหน่งดิหน้าพี่โป้งเหน่งบอกเฮ้ยอะไรพี่เท่นี่ผมเอง เพื่อนนายไงอย่าทำกันขนาดตัวพี่เท่ยังแบบตัวพี่เท่ยังไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยนะว่าเขา อยู่ๆขาดสติไปชั่วครู่ แล้วเราก็ได้เจอกับSpeaker Woman นะบนตัวของ Speaker Woman เนี่ย มีตัว X สีเขียวเขียนไว้ ต่อมาโอ้ Cameraman ของเราก็ได้เจอกับ มันเป็นคล้ายๆกับตัวใน Half-Life อ่ะแต่หัวเป็นซอมบี้นะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวใน Half-Life มันจะไปเกาะบนหัวของผู้คนเพื่อแปลงคนนั้นให้เป็นซอมบี้แล้วดูดิมันมีอย่างเยอะ ทุกคนเลือกที่จะหนีนะครับมี mutant ตำรวจของเรายิงบาซูก้าไปชุดหนึ่งเพื่อที่จะถ่วงเวลาให้แล้วก็บินหนีไป ในตอนนี้เนี่ยพี่เท่ก็เหมือนจะคิดอะไรออกนะมีพลัง X18 อยู่ในมือก็เลยสุดท้ายโยนเข้าใส่หุ่นยนต์ตัวนั้นหุ่นยนต์ตัวนี้เหมือนกับ Skibidi Toilet ใน Dom Studio เลย ทุกคนคิดว่างั้นไหม แปลว่ามันคล้ายๆตัว Skibidi Toilet ตัวใหญ่ใน Dom Studio อ่ะซึ่งพอโยนพลัง X18 ไปปุ๊บไอหุ่นนั้นมันก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเลยทุกคนครับดูเหมือนว่าเราจะยังไม่ได้รักษาพี่เท่ได้ 100% นะพี่เท่ยังมีอาการจิตหลอนอยู่และดูเหมือนว่าอาการนั้นมันจะเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าตอนนี้ถึงขั้นเผลอปล่อยหมัดไปเกือบโดนพี่โป้งเหน่งแน่ถ้าเราไม่รีบรักษาพี่เท่เนี่ยพี่เท่อาจจะกลายเป็นพวกหมออีกาไปแบบ 100% เลยก็ได้นะดูเหมือนว่าจักรวาลนี้เราต้องหวังพึ่งพี่ผามิติอย่างเดียวแล้วล่ะพี่ผามิติเขาอาจจะมีวิธีรักษาพี่เท่ก็ได้นะเราต้องรอดูกันต่อไปถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ